เนี่ยวันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน 63 ก็มาถ่าย ไก่ฟ้าโกลเด้น หรือไก่ฟ้าสีทอง ก็ เป็นลูกปี 63 เนี่ย อันนี้ก็ได้ ประมาณ 8 เดือน ก็เริ่มผัดขนแล้ว รุ่นนี้ก็สามารถที่จะแยกเพศ ตัวเมียตัวผู้ได้ ชัดเจน ปีนี้ก็ได้หลายตัว แต่กว่าจะโตก็ตายไปหลายตัวเหมือนกัน ไก่ฟ้าโกลเด้นหรือไก่ฟ้าสีทองนี่ก็ โดยทั่วไปก็ อายุครบปีก็สามารถที่จะผสมพันธุ์ และก็ไข่ให้ลูกได้ ส่วนจะให้ขน ผัด สวยเต็มๆเหมือนตัวที่มีสีสดใสก็ ค่อนข้างใช้เวลานาน ปีกว่าปีครึ่งประมาณนี้ ถึงจะผัดขนเต็ม สำหรับคนที่ สนใจหามาเลี้ยงก็ สามารถที่จะ เลี้ยงได้ทั่วไป เพราะ เป็นสัตว์ ที่ไม่ได้อยู่ใน สัตว์ป่า สงวนหรือคุ้มครอง ก็เลี้ยงเหมือนไก่บ้านทั่วไป สำหรับอาหารก็ให้อาหารไก่ อาหารไก่ทั่วไปอาหารไก่เล็กไก่กลางไก่ไข่ เขาก็กินได้หมด ข้าวเปลือกข้าวสาร พวก หญ้าพวกวัชพืช กล้วย ผลไม้ก็สามารถที่จะกินได้ เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายแต่ก็ตายง่าย บทจะตายก็ตายเอาเฉยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุก็มี ชักตายเอาเฉยๆก็มี โดยมาก พ่อแม่พันธุ์เลี้ยงมา 2-3 ปีอย่างเงี้ย ดูสุขภาพแข็งแรงทุกวันทุกวัน พอเช้าอีกวันมาดูตายละ ก็แนะนำเพื่อนสมาชิกที่สนใจเลี้ยงไก่ฟ้า เผื่อไว้ดูความสวยงาม